บ่เมียงบ่มัดอีหยังคันแม่นกูเป็นผู้บ่าวบ่กูแลหนีที่จากมึงแล้วนี่
โอ้ โดนมากแม่จะจมให้สิอยากอยู่เฮือนแบบนี้
เจ็บลูกแท้แม่ โอ้ยมึงนอนอีหยังกะดอกกะเดีย ห้องกะห้องพ่อห้องให้ก็ห้างหนูมึงแต่งโต้น่ะนะให้ก็ให้โซ่ บ่เมียงบ่มัดอีหยังคันแม่นกูเป็นผู้บ่าวบ่กูแลหนีที่จากมึงแล้วนี่ อยู่จังไดนี่กูก็หนหวยนำดอกเว้ยเอ้ย
แม่มาจมหยังแต่เช้าแท้
มันสิเศร้าจังไดมึงมาตีตาเบิ่งนี่น้าเว้นมันสิบายแล้วนี่ลูกมาหาซักผ้าเต็มตะกร้าอยู่นี่ เอ้า
ฮู้แม่แม่สิมาจมอีหยังมื้อนี้วันหยุดก็ให้หนูพักแหน่ติล่ะ
สิบ่ให้กูจมจังไดล่ะเจี๊ยบ คำแรงมาจักมันเฮ็ดอีหยังเด้อเดือนกับบ่อยู่บ่นอน การบ้านงานออนไลน์ก็จักส่งครูจักเทื่อฮือบ่
โอ้ยสุภาก็สิสร้างเองตัวเรื่องก็สิเรียนดอกสิไม่อยากน้ำลายใหญ่แล้ว
มึงใหญ่แนวใดมือมือมึงบ่เฮ็ดหยัง ยังแบมือขอเงินแม่อยู่
ฮู้ โดนมากแม่จะจมให้สิอยากอยู่เฮือนแบบนี้
แล้วเราบอกการบ้านน้ำทีม แล้วเราบอก แล้วกับเล่นได้ลูก เก็บสิไปใส่อ่ะ ที่หนาบูดแท้
ฮู้กับแม่ติลุงมาจมหันแต่สาวๆพุ่น
คือเถียงกันดูแท้สองแม่ลูกเนี่ย
โอ้บ่ฮู้นำเลาดอกหาแต่เรื่องจมแต่ละมื้อ
จะฝ่าวไปมาบอกหน้าฟังในว่าเถียงกันเรื่องอย่างนี้ มานั่งนี่เร็ว
ฮู้จะแม่นละจมลูกก็จมนางก็จมจะแม่นละจมดีคักยังวะ
เออก็ฟังแล้วแน่เราเฒ่าแล้ว แล้วก็จบเองสั่นละผู้เฒ่าอ่ะ
มันก็แม่นอยู่แต่ว่านี่ก็จมโพดจมตั้งแต่ตื่นคืนพุ่นจมจมจักเพิ่นจมอีหยังวันหยุดแท้ๆแทนที่หนูสิได้พักแหน่ ฮู้เฮือนคนอื่นนั่นเขาจักเป็นคือเฮือนหนูบ่หนูล่ะเบื่อ
เฮียนมันก็เมื่อยเนาะ เดี๋ยวหน้าสิซอยบอกกับแม่โตบ่ให้แม่โตจมให้โตอีกเลย
หืม มาเฮ็ดได้อีหลีบ่แนวสิเฮ็ดให้แม่เซาจมนั่น
เฮ็ดได้ แต่โตต้องพิสูจน์ให้แม่โตเห็นก่อนถ้าโตเฮ็ดได้สิบ่มีไผกล้าจมให้โตเลย
แนวใดเว้ามาเบิ่งหนูเบื่อที่สิฟังแม่เว้าแม่จมล่ะ
ฟังเด้อน่าสิบอกวิธี หนึ่ง เวลานอน พลิกตัวบ่ได้ นอนคว่ำหน้าบ่ได้ เป็นเวลาห้าเดือน สอง ต้องเฮ็ดให้เจ้าของฮากหลังกินข้าวเป็นเวลาสามเดือน
อืมสิเฮ็ดจั่งใดล่ะให้มันหากแค่คิดก็เมื่อยแล้ว
นั่นล่ะที่น้าเว้าอะ ให้คิดตามก่อนว่าเฮ็ดได้บ่ สาม งดกินน้ำแข็ง ชา กาแฟ และของรสจัดเป็นเวลาหนึ่งปี สี่ งดเที่ยว งดแว้น งดกิจกรรมต่างๆที่เป็นอันตรายต่อเจ้าของ ห้าเด้อ เอาเอามือมา เอาหินนี่ใส่ท้องเจ้าของ แล้วก็เพิ่มขนาด เพิ่มน้ำหนักทุกเดือน เป็นเวลาเก้าเดือน ถือถือถือ ถือไว้ ข้อนี้ตัวหนาเทศได้ ข้อที่หกตัวต้องปวดสุดๆ คือยังถือไม้แส้ฟาดอะ เจ็ด ยามคืนก็ตื่นทุกหนึ่งชั่วโมง ยามมื้อเว็นก็บ่ได้ต้องนอนเว็น ที่เว้ามาทั้งเบิดเนี่ย กิบเฮ็ดได้สักข้อบ่ ยังบ่จบไดข้อแปด ต้องเช็ดขี้ เช็ดเยี่ยว เปลี่ยนผ้าอ้อม ซักผ้าอ้อมเป็นปีๆเดะ ที่เว้ามานี่เฮ็ดไหวบ่ ถ้าโตเข้าใจหรือยัง ถ้าโตเฮ็ดได้ เดี๋ยวน้าสิไปคุยกับแม่ให้
บ่ได้ดอกค่ะ
ฟังเด้อ บ่มีไผทนเฮ็ดให้เราได้ขนาดนี้ นอกจากคนผู้นั้น คนที่ขึ้นชื่อว่าแม่ ที่เพิ่นจ่ม เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อ เพราะอยากให้ลูกได้ดี
มันสิเศร้าจังไดมาตีตาเบิ่งนี่แต่เว้นมันสิบายแล้วนี่ลูกไปหาซักผ้าเต็มตะกร้าอยู่นี่ เอ้า
โดนมากก็มีแต่จมไผสิอยากอยู่เรือนแบบนี้หนูขอโทษค่ะ
สิมาขอโทษน้าเฮ็ดหยัง พู้นไปขอโทษแม่โตพู้น โตไปโรงเรียนโตก็ยังมีมื้อหยุด แต่แม่โตเฮ็ดงานบ่เคยมีวันหยุดเลยเดะ
ค่ะ แม่หนูขอโทษเด้อที่หนูเว้าบ่ดีใส่
ไปไปแต่หูโตแล้วก็ไปหาอาบน้ำ
อู้
หาเฮ็ดเวียกซอยกัน
กล้าบ่ได้อาบน้ำสามมื้อทำเป็นรังเกียจเนาะ
โอ้ยไปหาอาบน้ำเวียกกินไข่มาถูกันเดี๋ยวไป
สะอาดเด้อ